สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ EP นี้บินเดี่ยวครับ บินเดี่ยว บินเดี่ยว EP แรกของปี 68 ครับ มื้อนี้ป๋าแจ๊คขึ้นมาผู้เดียวเลย ทีมงานบ่ได้มานำ อยู่ <coughs> บรรยากาศเทิงหมายคือเก่า มื้อนี้เฮาบินเดี่ยวมาหมายเห็ดไคครับ มาเบิ่งว่าเห็ดไคออกอยู่บ่ เพราะว่ามื้อวานนี่บรรยากาศอากาศ หลังจากฝนตกอากาศอ้าวฮ้อนมาหมดมื้อครับ แล้วก็ตอนแลงฝนตกตัดอีกรอบนึงก็เลยหนธาตุ <laughs> ของป๋าแจ๊คบอก โอ้ หนธาตุ ย่านว่าเห็ดไคออก เห็ดไคสิออก เขาก็เลยบินเดี่ยวเลยขึ้นมาเบิ่งหมายมื้อนี้ เอ้า แนวใดก็ก่อนเริ่มย่างหมายนำกันครับ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เป็นกำลังใจให้ป๋าแจ๊คแซบเสยนำเด้ ไป ท่านผู้ชม มาลุ้นกันครับว่า EP นี้สิหมานอยู่บ่ ยังมืด มืดสลุ่มอยู่เลยครับท่านผู้ชม เฮามาลุ้นกันครับว่ามื้อนี้สิแนวใด พอดีมาผู้เดียวก็เลยทั้งอาดๆขึ้นมาเลย ก็เลยมาฮอดไว บรรยากาศยังอึมครึมอยู่ ไปครับ เลาะเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ เอากำลังใจซอยกันแหน่ กดไลค์กดติดตามแหน่ หมานอยู่บ่ หมานส่ำใดมื้อนี้ครับ ลุ้นซอยป๋าแจ๊คแหน่ เดินเดิน เห็ดไคดอกแรกอะท่านผู้ชม อ๋อ ลงมาประเดิมดอกแรกแล้ว จักว่าสิพอคืออยู่ ไปครับ ลุ้นต่อเป็นกำลังใจซอยกัน EP นี้บินเดี่ยวมานี่สิได้น้อยได้หลายส่ำใดกับเห็ดไคหนึ่งดอก โอ้ ย่างมาหมายเห็ดไคมาพ้อเห็ดก่อพี่น้องเอ้ย จักมันหยังกินขาแล้ว จนหักแล้ว สีแดงแคดแลอยู่ครับ ทุก เอ้า เพิ่นเหลือไว้ให้อันนี้ เพิ่งย่างเข้ามาหมายเพิ่งเห็นส่ำนี้แหละครับ มาหาหมายเห็ดไคได้เห็ดก่อแดงดอกนึง ไปลุยกันต่อท่านผู้ชม มื้อนี้ห่างแฮงครับ เห็ด โอ้ย เป็นตารอดอยู่บ่ล่ะ EP นี้ คือเป็นตาเมื่อยฟรีเท่าล่ะ ลุ้นซอยกันครับ ป๋าแจ๊คสิพอกินอยู่บ่มื้อนี้ สามสี่หมายแล้วครับ ยังแหลกแก่อยู่ ยังบ่เห็นหยังอยู่พี่น้องเอ้ย ฟ้าวแท้มื้อนี้ มิชชั่นบ่สำเร็จคักๆ อุ้ย ขึ้นไปเบิ่งหมายนี้ดู เป็นตาเห็นอยู่บ่ สิบ่มาย่างเมื่อยสิบ่ มิดจาด บ่ออกพอดอกเลยครับ หมายนี่กะ โอ้ สถานการณ์ย่ำแย่ สถานการณ์ย่ำแย่แล้ว แย่แล้วท่านผู้ชมเอ้ย แย่แล้ว บ่เห็นหยังเลยครับ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ มิดจาด บ่ออกเลยครับ แทบบ่เห็นหยังเลยมื้อนี้ ฟ้าวแล้ว โอ้ย เย็ดเปียด สมอยจอแจ๊ด <laughs> ไป ย่างออกไปบัดนี้ เจ็บปวด เจ็บปวดครับท่านผู้ชมวันนี้ <laughs> เห็นเห็ดหว่าง 10 ดอกนี่แหละ เห็ดเป้าหมายเห็นอยู่สองสามดอก โอ้ เจ็บปวด วันนี้เจ็บปวดเหลือเกิน บ่ออกเลยครับ หมายเห็ดไคเฮาตั้งหลายโพน ตั้งหลายล็อก มิดจาด โอ้ เจ็บปวด ไปเบิ่งหมายเห็ดตะไคหน้าเขียวอีกหมายนึงครับ เผื่อได้ตื่มจักดอกสองดอกนะ ได้ขึ้นมาแล้ว โอ้ย บ่ผ่านเลย เก็บเห็ดข่านี่บ่ คือมันหลายแท้ <laughs> ไปเบิ่งครับ หมายเห็ดไค เห็ดตะไคหน้าเขียวเฮาข้างหน้านี่ มารอบใดก็ได้ มารอบใดก็ได้ รอบนี้ได้ตื่มจักดอกอยู่บ่ หม่องนี้แหละครับ พาบ่าวบี้คนผู้ไทยชาแนลเพิ่นมา ปักหมุดไว้พร้อมเพิ่นว่า <laughs> มันก็โพด <laughs> ไปขึ้นไปเบิ่ง มิดจาด ท่านผู้ชม บ่เห็นหยังพอดอก โอ้ เน่าแล้วครับดอกหนึ่ง มีทัน เอาะดอกเดียวก็เน่าเลย ฟ้าวแฮงครับมื้อนี้ โอ้ หมดโอกาสแก้โตแล้ว เรียบร้อยท่านผู้ชมเอ้ย เจ็บปวดรวดร้าว EP นี้ต้องขอประทานอภัยครับ บ่มีช็อตเด็ด ช็อตฟื้นใจ ช็อตให้พี่น้องได้เบิ่งเลย โอ้ย เอา ไป ไป <laughs> แทนแทน สรุปผลประกอบการครับ โอ้ ได้เห็ดไข่บางสามสี่ดอกแล้ว แล้วก็เห็ดหน้าแหล่สามสี่ดอกคือกัน แล้วเห็ดก่อดอกหนึ่งครับ โอ้ย ท่านผู้ชมเอ้ย เจ็บปวดเหลือเกิน EP นี้ บ่ยาวครับ EP นี้ เป็นการลุยหมายลุยเดี่ยว คนเดียวของป๋าแจ๊คที่ไม่สมปรารถนาครับ บ่สมหวังเลย บ่สมใจอยากมา อากาศ คือว่าเห็ดไข่สิออก บ่ฮู้ว่ามีคนมาลูดไปบ่ หรือเขามาก้านเอาไปหมดครับ หรือว่ามันบ่ออก แต่ 90% คาดว่ามันยังบ่ออกครับ บ่ออกมื้อนี้ โอ้ บ่มา เอาเป็นว่าก่อนจากกันไปครับ EP นี้บ่ยาวเนาะ ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เป็นกำลังใจให้นำแน่ครับ เฮาต้องมีแก้มือแน่นอนครับ เดี๋ยวมันออกหลายๆ สิพาพี่น้องขึ้นมา ให้ได้เบิ่งกันหลายๆช็อตงามๆคือเก่าครับ สำหรับ EP นี้ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ พบพ้อกัน EP หน้าครับ มากับคู่ใจเหมือนเดิม Z125 เพิ่นบ่แม่นสปอนเซอร์ครับ เป็นรถที่ชอบ อ่ะ ก็พบพ้อกัน EP หน้าครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้ แหล่เก แหล่เก